สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทักษ์ดนัยทวีรุ่งศรีทรัพย์ ห้องม2/2 เลขที่ 11 นั่นเองครับ และในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำชี้แจงอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์แสดงอันตรายของสารเคมีที่ผมได้เลือกมานั่นเองครับ ซึ่งก็คือสารไวไฟหรือ flammable ในภาษาอังกฤษครับ ซึ่งสัญลักษณ์ของสารไวไฟที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์ตามนี้เลยครับ ก็จะมีขีดเส้นตรงอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีเป็นเปลวไฟครับ โดยพื้นหลังเนี่ยอาจจะเป็นสีเหลือง สีขาว หรือว่าสีส้มสีแดงก็ได้ครับ ไม่ได้กำหนดเอาไว้ ส่วนตัวกรอบเนี่ยอาจจะเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมอันนี้ก็ไม่ได้บังคับเอาไว้ครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะพบเจออย่างเช่นอันนี้ครับ ก็คือมีตัว F อยู่ตรงนี้ ตัว F นั้นนี้หมายถึงอะไร ตัว F อันนี้มันก็คือเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษครับ ก็คือ flammable ซึ่งเอามาแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือติดไฟได้นั่นเองครับ แล้วสารที่จำเป็นต้องมีสัญลักษณ์พวกนี้ไว้เนี่ยก็คือจะเช่นพวกของเหลวที่มีจุดวาบไฟต่ำกว่า 21 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งก็ยังถือว่าไม่ใช่สารไวไฟสูงนะครับ ของแข็งที่ลุกไหม้ได้ง่าย และสามารถเผาไหม้ตัวเองต่อไปได้ สารที่ทำปฏิกิริยากับความชื้น แล้วให้สารไวไฟประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัวอย่างสารไวไฟนี้ก็ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยก็จะเป็นเช่น อะเซทิลีนครับ ก็ตามภาพที่เห็นเลย ก๊าซหุงต้มหรือว่าก๊าซ LPG ครับ ส่วนพวกของเหลวเนี่ยก็เช่นพวกแอซิโทนครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็นี่ครับ ทินเนอร์ก็ตามนี้เลยครับ ส่วนของแข็งที่ไวไฟได้ก็เช่นกำมะถัน สีเหลืองๆอันนี้ครับ ฟอสฟอรัสแดงก็ตามชื่อครับสีแดง แล้วก็ไนโตรเซลลูโลส ก็ตามภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้ววิธีเก็บสารไวไฟหรือข้อควรระวังเกี่ยวกับสารไวไฟนี้มันเป็นยังไงเหรอครับ ก็ควรเก็บให้ห่างจากเปลวไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกประกายไฟ หรือจะเป็นความร้อนมากๆนี่ก็คือไม่ได้เลยครับ แล้วก็ต้องเก็บให้พ้นจากแสงอาทิตย์กับแหล่งกำเนิดไฟครับ ก็เก็บให้พ้นจากแสงอาทิตย์ แล้วก็เก็บให้พ้นจากแหล่งกำเนิดไฟในที่นี้ก็อาจจะเป็นพวกหลอดไฟก็ได้ครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือไม่ควรเก็บเอาไว้ในตู้เย็นบ้านครับเนี่ยนะครับ ตู้เย็นบ้าน เพราะอะไร เพราะว่าในตู้เย็นบ้านเนี่ยหรือว่าตู้เย็นที่ผลิตมาใช้ระบบแบบบ้านเนี่ย มันไม่มีระบบป้องกันการติดไฟครับ แล้วก็ยังอาจจะทำให้เกิดไฟติดได้ง่ายครับ ก็เพราะว่ามันมีไฟหรือว่าหลอดไฟเนี่ยอยู่ในตู้เย็น ซึ่งก็อาจจะทำให้ระเบิดได้เลยทีเดียวครับ ไม่ควรทำให้เกิดการเสียดสีกัน ไม่ควรทำให้โดนผิวร้อนๆ แล้วก็สิ่งที่ควรเนี่ยครับ ก็คือควรเก็บไว้ในที่เก็บสารไวไฟโดยเฉพาะ ไม่ควรเอาสารอื่นมาปนด้วยครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวจะ เข้าใจผิดกันได้ ซึ่งทำไมเราถึงต้องติดสารพวกนี้ไว้ใน ป้ายพวกนี้ไว้ในสารต่างๆเหรอครับ ก็เพราะว่าสารสัญลักษณ์ของสารไวไฟเนี่ยก็ติดไว้เพื่อแจ้งให้ทราบกันด้วยครับว่าสารดังกล่าวเนี่ยมีสมบัติของสารไวไฟหรือว่าวัตถุไวไฟนั่นเอง ซึ่งก็จะสามารถป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะเตรียมสารหรือว่ามีการทดลองขึ้นนั่นเองครับ ก็กล่าวได้ว่ามัน สัญลักษณ์เนี่ยมันก็สามารถป้องกันเราจากไฟได้นั่นเองครับ ซึ่งการทำเนี่ยก็ ทำให้เกิดความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นของตัวเองแล้วก็ของผู้อื่นนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สัญลักษณ์ของสารไวไฟครับ ซึ่งผมเด็กชายทักษ์ดนัยทวีรุ่งศรีทรัพย์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ